เจนนี่ทุบสถิติลิซ่าขึ้นแท่นเพลงหญิงเดี่ยวเคป๊อปแตะ สองร้อย ล้านเร็วที่สุด แถมยังครองอันดับหนึ่งผู้สร้างมูลค่าทางสื่อสูงที่สุดในงานโคเชล่าในปีนี้อีกด้วยค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ฟอบส์ ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังระดับโลกของอเมริกาค่ะ ได้รายงานว่าเจนนี่เป็นหนึ่งในเคป๊อปที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในโลกดนตรี ซึ่งเธอได้สร้างเส้นทางศิลปินเดี่ยวที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ ขณะที่ซิงเกิลใหม่ของ likejennie นะคะ เปิดตัวในระดับสูงสุดในชาร์ตบิลบอร์ดระดับโลกที่มีการแข่งขันสูงที่สุดแห่งหนึ่ง เจนนี่เนี่ยก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น โดย likejennie นะคะติดชาร์ตอันดับ สาม หลังจากปล่อยซิงเกิลเดี่ยวของเจนนี่ที่เพิ่งโปรโมทไปไม่นานในการจัดอันดับ Billboard Global Excel ยู เอส โดยการจัดอันดับนี้เป็นการจัดอันดับเพลงที่มียอดการฟังมากที่สุดในโลก โดยใช้ข้อมูลการสตรีมและยอดขายเข้าด้วยกันค่ะ เจนนี่เนี่ยมีผลงานเพลงติดท็อป สิบ เป็นครั้งที่ ห้า ในฐานะศิลปินเดี่ยว เธอครองอันดับหนึ่งของชาร์ตนี้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยเพลง You and Me ซึ่งยังคงเป็นเพลงอันดับหนึ่งของเธอเพียงเพลงเดียวในรายชื่อที่ติดอันดับค่ะ ล่าสุดค่ะมีรายงานจากเพจดีว่าฟินิกค่ะว่า likejennie เนี่ยทุบสถิติ Rockstar ของลิซ่าเรียบร้อยแล้ว แม้เรียกว่าผลัดกันทุบกันเองอยู่สองคนจริงๆค่ะในวง BLACKPINK นะคะ โดย likejennie ของเจนนี่ค่ะมียอดสตรีมบน Spotify แตะ สองร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย โดยใช้เวลาเพียง ห้าสิบ วัน ส่งผลให้ likejennie นะคะขึ้นแท่นเป็นเพลงเดี่ยวโดยศิลปินหญิง K-POP ที่ทำยอดสตรีมบนแพลตฟอร์มดังกล่าว แตะ สองร้อย ล้านได้เร็วที่สุด ซึ่งทำลายสถิติ Rockstar ของลิซ่าที่ใช้เวลา หกสิบเอ็ด วันค่ะ โดย ห้า อันดับเพลงเดี่ยวโดยศิลปินหญิง K-POP ที่ทำยอดสตรีมบน Spotify แตะ สองร้อย ล้านได้เร็วที่สุด อันดับหนึ่งก็คือ likejennie ค่ะ โดยเจนนี่ ห้าสิบ วัน อันดับที่สองค่ะ Rockstar ของลิซ่าเป็นเวลา หกสิบเอ็ด วัน อันดับที่สามนะคะ Money ของลิซ่าค่ะ หกสิบห้า วัน อันดับที่สี่ค่ะ Moonlit Floor ของลิซ่า หกสิบเก้า วัน และ Manta ของเจนนี่ เจ็ดสิบเจ็ด วันค่ะ ไม่ใช่เพียงแค่นี้นะคะ ความสำเร็จของอัลบั้มเดี่ยว Ruby ของเจนนี่ค่ะ ที่ก้าวไปอีกขั้นบนเวทีระดับโลกอย่างแท้จริง ตามการรายงานของเลฟตี้ว่าเธอคือผู้ที่สร้างค่า อี เอ็ม วี หรือว่ามูลค่าทางสื่อสูงถึง สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในงานโคเชล่าประจำปีนี้ ก่อนที่อันดับสองนะคะจะตามมาด้วยลิซ่าและลิสามาโดบานค่ะ ที่ทำไปได้ เก้าจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ และอันดับที่สามนะคะตกเป็นของอีไพเฟนที่สร้างมูลค่าไปได้ เก้าจุดสาม ล้านเหรียญสหรัฐ โดยเจนนี่ค่ะได้สร้างความประทับใจในการแสดงโชว์ได้สัปดาห์แรกด้วยโชว์ที่มีความยาวถึง ห้าสิบ นาที ทั้งหลายบทเพลงสุดฮอตอาทิ Manta likejennie และ Zen เป็นต้นค่ะ ก่อนจะเซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยการพากาลิอุชิตมาขึ้นเวทีแสดงเพลง Damn Right ร่วมกันไปจนถึงโมเมนต์ความน่ารักของสมาชิกร่วมวง BLACKPINK อย่าง rose และ Lisa นะคะ ก็ร่วมให้กำลังใจติดขอบเวทีอีกด้วย ก่อนที่สัปดาห์ที่สองนะคะ เจนนี่เนี่ยก็เซอร์ไพรส์แฟนๆด้วยเพลงการแสดงโซโล่และปิดท้ายด้วยเพลง Starlight ซึ่งโชว์นี้เนี่ยก็พิสูจน์ถึงความสำเร็จของอัลบั้มเดี่ยว Ruby ที่ก้าวไปอีกขั้นบนเวทีระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ เรียกว่าพวกเธอนะคะได้สร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ทั้งในนามศิลปินกลุ่มและศิลปินเดี่ยวบนเวทีระดับโลกแห่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ก็อดคิดไม่ได้นะคะว่านี่อาจจะเป็นการแสดงเดี่ยวครั้งสุดท้ายของเจนนี่ ก่อนที่เธอเนี่ยจะกลับไปทำกิจกรรม World Tour ร่วมกับ BLACKPINK ในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ